คำสอนหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หนีทุกข์ตอนที่ 5 ตอนพระโสดาบันใช้แค่อนุสติ วิธีปฏิบัติสมาธิของพระโสดาบันนี้ ความจริงไม่ต้องนั่งหลับตาเลย ไม่ต้องทำสมาธิเครียดๆแค่ใช้อารมณ์คิดให้จิตทรงตัวเท่านั้น อารมณ์คิดให้ทรงตัวนั้นคือ 1. พุทธานุสติ คือนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า เรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความเต็มใจ 2. ธรรมานุสติ คือนึกถึงความดีชอบพระธรรม เรายอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งจริง 3. สังฆานุสติ คือนึกถึงความดีของพระอริยสงฆ์ที่นำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราเข้าใจความดีความชั่วทำตัวให้พ้นทุกข์ใช้ปัญญาแค่นี้ไม่ต้องมากสมาธิก็สมาธิแค่ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจแล้วก็มาใช้จิตใจพิจารณาศีลห้าว่าศีลข้อที่ 1ทำกรรมใดแล้วร้อนใจภายหลังกรรมนั้นไม่ดีการฆ่ากันการทะเลาะกันการเป็นศัตรูกันนี่มันไม่ดีสู้มีความเป็นมิตรซึ่งกันและกันไม่ได้แทนที่จะเป็นคนมีใจร้ายก็เป็นคนมีเมตตาปราณีแทนที่จะฆ่ากันทะเลาะกันก็กลับมารักกันเสียมันก็หมดเรื่องทะเลาะกันคือศีลนี่ต้องมีเมตตากับกรุณาและสันโดษ3ตัวเข้าควบคุมศีลข้อที่2ถ้ามีเมตตามีความรักมีความกรุณาความสงสารเราก็ลักขโมยของเขาไม่ได้แล้วก็มีสันโดษเข้ามาช่วยเรายินดีเฉพาะทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้เองโดยชอบธรรมไม่คดโกงใครถ้าเราไม่ลักไม่คดโกงเขาเราก็มีมิตรเราไม่มีศัตรูพระโสดาบันปัญญาอย่างนี้ศีลข้อที่3แล้วคนรักของคนทุกคนย่อมมีการหวงแหนฉะนั้นในเมื่อเรารักเราหวงแหนคนรักของเราคนอื่นเขาก็รักหวงแหนคนที่รักของเขาเราจะไม่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันซึ่งในการแย่งความรักมักน้อยคือมีสันโดษเมตตากรุณาเข้าควบคุมใจศีลข้อที่4คนที่จะเป็นพระโสดาบันย่อมทราบว่าการพูดปดก็ดีการพูดหยาบก็ดีการพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกันก็ดีการพูดจาที่ไร้ประโยชน์มันเป็นโทษสำหรับเราเพราะที่พูดไปแล้วคนฟังเขาเกลียดเราไม่ยอมพูดแบบนั้นพูดเฉพาะความเป็นจริงคือวาจาที่ไพเราะพูดวาจาที่เนื่องในการสามัคคีพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ถ้าเราพูดอย่างนี้ไม่ว่าสังคมไหนเขาก็ไม่รังเกียจเราเราก็เป็นที่รักของสังคมเราก็มีความสุขนี่ปัญญาของพระโสดาบันมีอย่างนี้ทีนี้สุดท้ายศีลข้อ 5การดื่มสุราเมรัยย่อมเป็นโทษโทษของสุราเมรัยก็คือกลับบ้านเช้าถูกเมียด่าถูกผัวด่าเคยกันบ้างไหมครับหมายความว่าโทษดื่มสุราเมรัยเสียทรัพย์เปล่าไร้ประโยชน์ทำลายความดีของตนเสียศักดิ์ศรีเราเป็นผู้ใหญ่เป็นที่เคารพนับถือของผู้น้อยถ้ากินเหล้าเข้าไปแย่งที่หมานอนได้ใช่ไหมดีไม่ดีหาว่าหมามาแย่งที่นอนไปตีกับหมาเข้าอีกรวมความว่าพระโสดาบันเห็นว่ามีโทษอย่างนี้ท่านจึงไม่ดื่มสุราเมรัยนี่ ท่านใช้ปัญญาแค่นี้ รวมความว่าสมาธิของพระโสดาบันก็คือ มีพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ คือมีความเคารพต่อพระพุทธเจ้า มีธรรมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ คือยอมรับนับถือพระธรรม มีสังฆานุสติเป็นอารมณ์ คือยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ แล้วก็มีศีลานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ คือรักษาศีลห้าครบถ้วนไม่บกพร่อง แล้วก็มีอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์
จิต
นึกถึงต้องการพระนิพพานเป็นปกติเท่านี้เอง
ติ
ยากไหมครับ ทีนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าการที่เป็นพระโสดาบันหรือพระสกิทาคามีหนักอยู่ที่ศีลห้า พระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ นิพพาน เรานึกถึงท่านไว้ แต่ศีลห้าบางทีก็มีเผลอ เช่นยุงมันกิน ริ้นมันกัดก็ตบ หลวงพ่อเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเชิญไปอเวจีตามสบายกินหรือริ้นกัดจะไปฆ่าได้หรืออยากเป็นพระโสดาบันจะเป็นได้หรือ
ยุง หรือ
คือเราต้องเห็นว่าชีวิตของสัตว์แม้แต่เล็กก็เป็นชีวิต เพราะว่าการรักษาศีลห้านี่ถ้าหากว่าเราเคยบกพร่องในศีล หลวงพ่อเคยแนะนำมาหลายรายแล้วมากรายแล้ว เคยบกพร่องในศีล ถ้าเราคิดว่าเรารักษาศีลห้าให้ครบ 24 ชั่วโมงทุกวัน
ได้
จิตที่เคยบกพร่องมาก่อน มันก็อดเผลอไม่ได้เป็นของธรรมดา จากหนังสือคำสอนหลวงพ่อวัดท่าซุงเล่มที่ 59 หน้า 126 ถึง 127 แล้วกลับมาติดตามกันในตอนที่
ต่อ
6 ต่อไปครับ